สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่อุทยานหินเขางูนะครับ วันนี้เราไม่ได้มาเที่ยวอย่างเดียวนะครับ เรามีลูกค้าอยู่หนึ่งท่านนะครับ วันนี้เราจะไปเยี่ยมกัน เขาเป็นใครทำงานอะไร แล้วการแต่งรถเขาจะแต่งสไตล์แบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เราก็มาอยู่หมู่บ้านชีวาทาวน์นะครับของงูนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ ที่เพิ่งจะรับรถของเราไปนะครับ นั่นก็คือพี่เอ็มนะครับผมเดี๋ยวช่วยพี่เอ็มช่วยแนะนำตัวนะครับ
ครับ
ว่า
ครับครับเอ่อผมเจษฎายุทธนะครับตอนนี้ก็รับราชการอยู่ครับเป็นนายช่างโยธาอยู่ครับเทศบาลทุ่งหลวงครับ
ทำอะไรอยู่ อ๋อครับผมก็หลังจากได้รับรถไปแล้วครับพี่ได้รับประสบการณ์จากอะไรจากรถคันนี้ครับ
ครับผม
หลังจากใช้งานไปแล้ว
ใช้งานไปแล้วใช่ไหมครับเอ่อมันก็ดีครับของ
ครับ
Ford คือเราได้ลองใช้ระบบที่สามารถสตาร์ทจากเอ่อโทรศัพท์มือถือได้ภายในเอ่อพวกฟังก์ชันต่างๆแล้วก็เอ่อภายในรถเบาะเปิด
ครับ
ดีครับครับผม
ผม โอเคแล้วก็ในส่วนของเรื่องอ่าฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยพี่เอ็มชอบส่วนไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ครับ ชอบในส่วนของที่มันสั่งการโดยมือถือได้เนี่ยครับก็ก็
อ๋อสั่งสตาร์ทผ่านมือถือเนาะ
ใช่ใช่ล็อกปลดล็อกได้ใช่ครับ
ล็อกปลดล็อกผ่านมือถือได้ อืมก็ช่วยในเรื่องของความสะดวกแล้วก็
ก็ดี ใช่
เวลาเราอ่าไม่อยู่บ้าน
ครับ
นะทิ้งบ้านหลายวันทิ้งรถหลายวันอะไรเงี้ยเราก็สามารถสั่งสตาร์ทชาร์จแบตรถได้
ครับผม
โอเคครับผม
ครับ
แล้วก็อ่าทำไมถึงต้องเลือกใช้ Ford ครับพี่
เมื่อก่อนผมก็ใช้ยี่ห้ออื่นอยู่นะครับแต่เราผมก็อยากมาลองใช้
ครับ
Ford ดูแล้วก็มามาลองมาทดสอบมาดูก็ก็ก็ดีครับ
อืม โอเค
ครับผม
ก็เหมือนกับมั่นใจขึ้น
ครับ
นะครับเพราะในหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของความปลอดภัยด้วย
ครับ
นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็รบกวนพี่เอ็มเพียงเท่านี้นะครับผม
ครับผม
ถ้ามีคันต่อไปยังไงก็ขอให้ Ford ได้รับใช้อีกสักคันนะครับพี่
ครับผม
ครับแล้ววันนี้ก็เดี๋ยวขอมอบของที่ระลึกนะครับจากทางบริษัทนะครับเป็นของแท้พรีเมียมจาก
ครับ ครับผม
Ford ครับพี่
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ